สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ก็ได้มาบ้านโคกกลางเนาะค่ะ บ้านตากาด บ้านอีพอนะคะ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งบ้านตาบ้านพอนะคะ ตามมาเลยจ้า พี่ไส้มาจากมุกดาหาร นี่ก็อีพอนอนอยู่นะ แคว คนงาม วันว่า อันนี้กันน้องสาวท่านรอง ท่านรองปิยณัฐพนาสิทธิ์ อันนี้ก็น้องชาย มาจาก มาจากสมุทรปราการ นะคะ เออมาตุ่มมาโฮมทั้งพีทั้งน้องครอบครัวใหญ่ ตอนนี้สิพาขึ้นไปส้มทั้งบ้านก่อน สวัสดีจ้าอาย อันนี้สร้างท่านสอทอ อันนี้คุณนายสอทอเป็นทั้งสร้างเป็นทั้งคุณนาย อันนี้ก็เป็นทั้งสร้างเป็นทั้งสอทอ อ่ะบัดนี้นะคะก็สิไปหน้านะคะ อันนี้น้องสาวหลา คนงาม อันนี้น้องสาวหลา ยูทูบเบอร์ อันนี้ก็น้องสาวคนที่สอง บัดนี้บัดนี้สิพากันไปหน้าเดี๋ยวจ้ะมัน ไปส้มเขางาม นี่กันน้องอายคนสวยจ้ะ จ้าตอนนี้ก็กำลังไปหน้ากันเนาะค่ะ กำลังจะไปหน้าไปเบิ่งเขางาม ผลแล้วเบิ่งขางทางมีตั้งแต่เขางามคักงามแน่ ทางนี้กับปลาอ้อย ทางนี้กับปลาอ้อยเอาตั้งทางงามๆอันผุนมือกล่องอยู่ไกลๆผุน ฮะ ผุน เอา จักแล้ว
เนี่ยลงมาหาสิขุดสาบางนี่สาหนึ่ง
อืม อันโครงการ
ผมนี่เป็นผมหมดได้นี่ ไงเลย ผมไปหอดของเจ้าได้บ่
นายุทธกำลังมาสิเฮ็ด โคกหนองนา
ทายไหวเด้อปีหน้าบ่เห็นเด้
สั่นวะ โคกหนองนา ไปเดินค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปบนโคก จะย่างไปเรื่อยๆนะคะ จะย่างไปเรื่อยๆ ย่างขึ้นไปข้างบน เราจะคงเถียงนาไว้คือเก่าใช่ไหม
มองนี้ก็จะเป็นไฮหน้ามองนี้
อืม
เขาไฮนั่น
เอามา
ข้าวญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้จะปลูกเป็นข้าวญี่ปุ่น
ตอนนี้แล้วตรงนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นของพ่อใหญ่เสกสรรจะสั่งมากิโลละห้าร้อย
อ่ะเอาสัมภาษณ์หน่อยคุณมีความรู้สึกจังไหนวันนี้มานา
จังไดวะ
<laughs>
อัน อัน อิหยังก่อเขาวางแต่ชื่นใจค่ะ ภูมิใจที่ได้เป็นลูกชาวนา
อ๋อแล้วคุณมีความรู้สึกยังไงไปอยู่กรุงเทพโดน
โอ้กลับมาแล้ว
นานๆมาที
กลับมาแล้วรู้สึก ได้สูดบรรยากาศที่สดชื่นมากชอบมาก อยากได้บรรยากาศอย่างนี้กลับมา
เออ
ในอนาคตอยากจะมา
โอเค
ยอดเยี่ยม
แล้วแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างท่านรอง
รักบ้านเกิดค่ะ
อ๋อท่านรองบอกว่ารักบ้านเกิดท่านรองพอใจมากเลยเห็นข้าวงาม คุณครูเปามีความรู้สึกจังใดเมื่อนี้มานา
ตื่นเต้นครับไม่ได้มานานครับ
อืมตื่นเต้น
เห็นข้าวสีเขียวนึกว่าหญ้าที่ไหนได้เป็นข้าวครับ
โอ้มีแบบนั้นอีก
เป็นยังไงมั่ง
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาบ้านปู่
มาบ้านปู่
มีความรู้สึกยังไง
ดีใจไหม
ดีใจ บัดนี้ก็กำลังสิย่างขึ้นไปข้างบนเนาะจ้า ดูอ่ะ งามค่ะ เบิ่งพากันยืนส้มเขาส้มวิว งามคักจ้า กำลังเซลฟี่กัน ตอนนี้ก็เดินเตลิดมาเกือบจะ ไปถึงหัวนาแล้วนะคะ หัวนาก็คือ หัวนาก็คือปลายนาหัวนาก็คือปลายนาหรือสิ้นสุดที่ระหว่าง ที่เรากับที่เขา ดูว่าป้าดเขางามคักจ้ะเบิ่งว่า
โอ๊ยโอ๊ยพักกระเจงน้ำ
คนน่ะเขาไหมอันนี้เขาเจ้าแม่นบ่นี่ อ่าเนี่ยข้างบนเนี่ย ป้าดจาก อืม
วันนั้นกินท่านได้เลย
แล้วเขา เบิ่งเขางามคักงามเนี่ย ป้าดเขา เห็นบ่ค่ะงามคักเนาะบ้า เขาไหม เขาง มค่ะ สิพากันกลับบ้านแล้ว กำลังย่างไป กลับคืนเมื่อบ้าน
สาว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 
เอาแว่นตาลง
เอาสะบัดผม ขึ้นรถผมเลยเนาะ
ตอนนี้ ว่างแล้วด้วยจ้าบัดนี้
บ่ค่อยเสมอเนาะมันลม ของเรามันงามโพด
ว่างแล้วจ้า อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ
งามโพดมันต้องตัดใบเนาะ